ครับวันนี้เราก็พามากินปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่างนะ ตลาดอะไรครับตลาดสวนตูนเก่า
ตลาดสวนตูนค่ะ
ตลาดสวนตูนเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตลาดสวนตูนเก่านะแม่ค้าใจดีเดี๋ยว ดูบรรยากาศนี่เนี่ย อยู่ตรง อะไรนะดับเพลิงใช่ไหมครับ
สถานีดับเพลิง
สถานีดับเพลิงนะครับที่สร้างใหม่แห่งใหม่นะ เห็นขายแม่ค้าขายอยู่นานแล้วแต่ว่าไม่ได้มาอุดหนุนเลย
ไม่ดองยาไม่ใส่ยาจริงๆเลยค่ะ
ครับครับไม่ดองยานะครับ
ไม่ดองยา100%ค่ะ
ครับครับน่ากินมากครับ
สายนี่หาเองนะคะ
ครับ
สายหาเองเลย
แม่ค้าก็ใจดีนะวันนี้ <laughs> ยิ้มหวานโอเคครับ
ขอบคุณค่ะนี่แล้วที่เป็นแบบ หมึกสายแบบเนี้ยแล้วก็เกิดไม้มาได้10 บาทแบบนี้หมดแล้ว
ครับ วันนี้ขายดีนะหมดเกลี้ยงเลยหมึกสายเสียบไม้นะครับ
ใช่ค่ะขายดีวัน
ไม้10 บาทหมดเกลี้ยง เหลือแต่ไม้ อีกแบบหนึ่งเป็นอะไรนะคางหมึกเหรอ
นี่คางหมึกใช่ค่ะคางหมึก10 บาทแล้วหมึกกระดอง
ครับครับ ถ่ายใกล้ๆไปได้น่าดู
อันนี้เป็นตัวเลย ช้ำๆเลยค่ะ
ครับ